ทุกท่านในวันนี้นะครับ เดี๋ยวในอีกสักครู่หนึ่งนะครับถ้าทุกท่านพร้อมจะได้เรียนเชิญคณะนะครับจากสภาได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรในการประชุมในวันนี้ครับก่อนอื่นผมขออนุญาตนะครับ ท่านแรกนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านดร.เกศทิพย์สุภวานิช ครับท่านที่สองครับท่านพงษ์วิวัฒน์อุดมทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ท่าน ดร.นรินทร์ชำนาญดูประธานคณะกรรมการดำเนินงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครู
ที่นี่อาจไม่ใช่โรงเรียนสอนให้เด็กเป็นผู้มีพลังพิเศษหรือย่อย เหมือนในหนังเป็นคนดีมีความสุขสนุกกับการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพโรงเรียนอรัญ
เราจะพาไปดูกันครับว่าโรงเรียนของเราทำอะไรกันบ้าง พร้อมแล้วเริ่มเลย
โรงเรียนอรัญประเทศการเรียนการสอนต่อมาได้ย้ายสถานที่ตั้งใหม่ณปัจจุบัน และมีอาคารเรียนแรกคืออาคารหนึ่ง
มาจากหลาย ๆ พื้นที่ของภาคตะวันออกนะครับวันนี้จังหวัดสระแก้ว ในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับเมื่อกี้ทางพิธีกรก็พูดถึงคำขวัญจังหวัดสระแก้วไปแล้วนะครับผม ไม่พูดซ้ำนะครับ คราวนี้เขาพูดก่อนท่านอยากรู้ว่าที่มาที่ไปเป็นไงท่านก็ไปถามอาจารย์เขาเองแล้วกันถามท่านรองผู้อำนวยการ ตำแหน่งเท่ากันเป็นรองเหมือนกันครับ ท่านไปถามท่านอาจารย์เองนะครับ วันนี้ก็ ที่จริงต้องขอประทานโทษเราเพิ่งรู้ว่าท่านรองเลขามาตั้งแต่เมื่อวานถ้าทราบว่าท่านมาแต่เมื่อวานเมื่อเช้าจะชวนท่านไปวิ่งที่ อุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับก็เป็นหนึ่งในของขวัญของจังหวัดแลกเปลี่ยน มาเสริมสร้าง ความรู้ ในเรื่องของการบริหารจัดการหนี้ใหม่ๆแล้วการคลัง บนเบอร์ต้นๆของประเทศอย่างท่านกิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ยแต่ท่านจะมาเนี่ย องค์ความรู้ของท่านกิติรัตน์จะช่วยพวกเราได้ผมมีภารกิจต่อตอนเย็นไม่สามารถที่จะ ต้อนรับท่านกิติรัตน์ได้ทันวันนี้ผมมี3งานวิ่งรอบเลยครับเมื่อเช้าวิ่งตอนที่คลายที่วันบทการค้าออนไลน์มันทำให้คนไปมาน้อยลงแต่ว่าก็ยังพอที่จะเดินช็อปต้อนรับและขอให้ทุกท่านมีความสุขในจังหวัดสระแก้วนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณมากครับ
ขอความกรุณานิดนึงนะครับขยับขวานิดนึงครับขอขอบคุณทุกท่านครับยิ้มนะครับ1 2 3 mini heart หน่อยครับให้กำลังใจคุณครูทุกท่านครับ